ประเดิมคันเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องตั้งกล้องถ่ายก่อนนะนี่ฮะ ปลามันติดอยู่นี่ผมเอาเข้ามาไว้ได้นี่มันติด นี่ผมตีข้ามฝั่งนะคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห หยดน้ำ นี่ฮะหยดน้ำครับ เนี่ยหยดน้ำ นี่ผลงาน หยดน้ำอะ โอ้โห นี่หยดน้ำสุดตาจริงๆนะคุณผู้ชมดูนี่ไม่ได้เมคนะแต่ไม่มีตากล้องถ่ายฮะ ตกข้างทางนี่หมาย นี่หมายไปอย่างนี้ นี่หมาย นี่ตกข้างทางนะคุณผู้ชม โอ้ ประเดิมเลย จ้าบเลยคุณผู้ชมนี่หน้าก็หน้าผม ซึ่ง